โรงพยาบาลก็
ดี
คลินิกก็
ดี
ที่ไหนนะ
สกลนคร
เรื่องนี้กิ่งว่ายอด
เอกว่าเยี่ยม
ยอดเยี่ยม
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
สิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยนะครับหรือสิทธิ์บัตรทองที่ชาวบ้านเรียกกันเนี่ยเราดูแลคนไข้ตั้งแต่การส่งเสริมรักษาป้องกันและก็ฟื้นฟูใช่ไหมครับป่วยไข้ก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลรักษาได้นะจนพ้นระยะนะเฉียบพลันแล้วเนี่ยนะครับ ปลอดภัยแล้วเนี่ยนะหลายโรคจำเป็นที่จะต้องฟื้นฟูต่อด้วยนะครับเดิมเนี่ยการฟื้นฟูร่างกายของคนไข้เนี่ยทางนักกายภาพบำบัดนะก็เป็นคนที่ทำอยู่ที่โรงพยาบาลคราวนี้เนี่ย โลกเปลี่ยนไปนะครับผู้ป่วยที่จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยบางทีก็อาจจะทำให้ทำไม่ทัน นะครับหรืออาจจะ คุณหมอมีน้อยนะครับก็คิวยาวงั้นก็เลยมีแนวคิดว่าถ้าตอนนี้เราจะมีนักกายภาพนักกายภาพบำบัดที่อยู่ในภาคเอกชนเนี่ยมากพอสมควรนะครับแล้วก็แล้วก็ถ้าเราสามารถที่จะรวมพลังระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนที่เรียกว่า พี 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 ได้เนี่ยก็น่าจะทำให้เป็นทางเลือกในการที่จะให้ผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องได้รับการรักษาเนี่ยได้มีโอกาสเข้าถึงการรักษาได้เพิ่มมากขึ้นอันนี้เป็นคอนเซปต์ครับ
แล้วเราจับการเชื่อมโยงนี้ยังไงก็คือคลินิกเขาสามารถเข้ามาร่วมกับสิทธิบัตรทองโดยสิทธิ พี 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 ได้
อันที่หนึ่งเลยเนี่ย ระบบของสปสชเนี่ยนะครับอันที่หนึ่งเลยเนี่ยคลินิกต้องสมัครมาเป็นหน่วยบริการในระบบหลักประกันก่อนนะครับแต่อันนี้เป็นขั้นตอนทางธุรกรรมเท่านั้นเองแต่หัวใจของการทำงานเนี่ยวันนี้เรามาดูที่สกลนคร นะครับ จุดเด่นของสกลนครเนี่ยจะมีการทำงานร่วมกันระหว่างโรงพยาบาลกับคลินิกกายภาพบำบัดเอกชนนะครับแล้วก็มีคุณหมอพิชิตนะฮะ ท่านเป็นคุณหมอเวชศาสตร์ฟื้นฟูเนี่ยนะครับท่านก็จะเห็นเคสนะครับแล้วท่านก็จะวางแผนนะครับว่าเคสไหน ได้รับบริการเท่าไหร่แล้วจำเป็นที่จะต้องได้รับบริการอีกเท่าไหร่ วางแผนการรักษาแล้วก็ส่งคนไข้ไปยังคลินิกกายภาพที่เป็นเครือข่าย นะครับไอ้ที่ผมพูดเนี่ยมันฟังง่ายนะครับแต่อาจารย์พิชิตไม่ได้ทำง่ายๆแบบนี้นะครับอาจารย์พิชิตจะสร้างโปรแกรมขึ้นมาโปรแกรมหนึ่ง เป็นสื่อกลางหรือเป็นเครื่องมือในการที่จะเอาข้อมูลคนไข้ไว้ที่เนี่ยนะครับแล้วคลินิกที่เป็นเครือข่ายสามารถเห็นข้อมูลได้พร้อมๆกันวางแผนการรักษาร่วมกันนะครับบางรายไปให้บริการที่บ้านบางรายมาที่นี่บางรายไปที่โรงพยาบาลแต่ทั้งหมดเนี่ยทำงานเป็นหนึ่งเดียวกันเราก็จะเห็นว่าผลงานในการให้บริการปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมีประชาชนที่จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูเนี่ยได้รับการฟื้นฟูในตัวเลขที่สูงทีเดียวและที่สำคัญก็คือว่าเมื่อกี้คุยกันหลังไมค์เนี่ยนะครับว่า เข้าถึงบริการนี้เป็นเรื่องหนึ่งแต่ความสำเร็จของการเข้าถึงบริการเนี่ยที่นี่ทำได้ดีมากเพราะว่าจุดใหญ่ใจความก็คือว่า ในระบบหลักประกันเนี่ยเราเราดูดูคนไข้ในกลุ่ม ที่เรียกว่าภาษาแพทย์ก็เรียก ไอ เอ็ม ซี นะครับมันเข้าใจยากเหมือนกันเป็นการดูในระยะ ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า intermediate care นะครับระยะระยะเนี้ยมีอยู่สี่ สี่กลุ่มนะฮะกลุ่มที่ เส้นเลือดในสมองแตกนะฮะ บาดเจ็บทางสมองบาดเจ็บไขสันหลังกับ กระดูกสะโพกหักนะฮะสี่กลุ่มเนี่ยนะครับ ได้ไปให้บริการและและคนไข้กลับมาใช้ชีวิตปกติได้ในอัตราที่สูงทีเดียวครับด้วยด้วยคอนเซปต์อย่างเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังนะครับว่าเราต้องการที่จะให้คนไข้เข้าถึงบริการมากขึ้น ด้วยด้วยเหตุผลแบบนี้นะฮะถ้าคนไข้กระจายไปยังเครือข่ายคลินิกเอกชนก็จะทำให้คนไข้ไปที่โรงพยาบาลลดลงคุณหมอคุณพยาบาลก็มีเวลาดูดูแลคนไข้ต่อเคสเนี่ยในเวลาที่เพิ่มมากขึ้น นวัตกรรมแบบนี้เรามีหลายหลายหลายกิจกรรมนะครับมีตั้งแต่คลินิกเวชกรรมนะตรวจโรคตรวจรักษาโรคทั่วไปเนี่ยนะครับทันตกรรมนะดูแลเรื่องเรื่องฟันนะครับกายภาพบำบัดวันนี้เรามาดูละนะครับร้านยานะฮะร้านยานี่มีตั้งแต่ สิบหกกลุ่มอาการป่วยเล็กๆน้อยๆมีทั้งส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคหรือว่าไปรับยานะครับจากโรงพยาบาลส่งไปรับยาที่ร้านยาก็ได้นะครับเรามีเทคนิคการแพทย์ไปเจาะเลือดที่บ้าน นะครับเรามี แพทย์แผนไทยนะครับทั้งหมดเนี่ยจะเป็นคลินิกที่เราเรียกว่าคลินิกนวัตกรรมนะครับเป็นการทำงานแบบ พี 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 ครับ
ในส่วน ผู้ป่วยที่อยู่ในกลุ่มในเกณฑ์ของผู้ป่วยระยะกลางในสี่กลุ่มโรคนะครับก็ ในในส่วนนี้นะครับหลังจากที่คนไข้ ได้รักได้การได้รับการรักษาในช่วงภาวะวิกฤตแล้วหลังจากออกจากโรงพยาบาลก็จะมี golden period ก็คือตอนนี้อยู่ที่หกเดือนนะครับซึ่งหกเดือนนี้เป็นเวลาสำคัญที่จะต้อง เอ่อเราจะต้องให้บริการอย่างเข้มข้นนะครับ คือในส่วนประเด็นของสกลนครเองก่อนหน้านี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางสปสช.นะครับที่มีโครงการนี้ออกมานะครับซึ่งตอบโจทย์กับของจังหวัดสกลนครมากๆเนื่องจากว่า จังหวัดสกลนครเป็นโรงพยาบาลศูนย์นะครับมีเคสที่ส่งเข้ามาใน จังหวัดสกลนครเป็นปริมาณมากโดยเฉพาะกลุ่ม ไอ เอ็ม ซี เนี่ยครับต่อเดือนเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยกว่าเคสนะครับ แล้วทีนี้เคสในเฉพาะในครับเมืองในเขตอำเภอเมืองของเราก็เกือบร้อยเหมือนกันนะครับ นักกายภาพบำบัดที่ดูแลรับผิดชอบในเคส นี้นะครับมีแค่ของสกลนครเราเนื่องจากว่าเราเป็นโรงพยาบาลศูนย์เราก็จะแบ่งคนไข้ นักกายภาพบำบัดของเราได้หนึ่งคนนะครับที่ดูแลเคสอยู่ที่อยู่ในครับเมืองนะครับ ซึ่ง ไม่สามารถให้การดูแลได้เต็มที่นะครับดังนั้นการมีโครงการนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทางสปสช.เป็นอย่างยิ่งนะครับที่มีโครงการนี้เราทำให้เราสามารถที่จะส่งเคสนะครับแล้วก็ดึงคลินิกกายภาพบำบัดอบอุ่นนะครับหรือคลินิกกายภาพบำบัดเอกชนนะครับเข้ามามีส่วนร่วมกับเรานะครับทำให้การบริการของ ผู้ป่วยให้กับผู้ป่วยเราในคับเมืองนะครับหรือในจังหวัดสกลนครเองนะครับได้รับโอกาสในการเข้าถึงการกายภาพบำบัดในช่วงเวลาทองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ หัวใจสำคัญของการที่จะฟื้นฟูผู้ป่วยได้สำเร็จนะครับหนึ่งก็คือ ผู้ป่วยต้องได้รับบริการอย่างอย่างเข้มข้นนะครับอย่างเต็มที่นะครับแต่ก่อนเราให้บริการ อย่างเต็มที่สุดๆแล้วก็ น้อยมากนะครับในหกเดือนเราได้ทำได้แค่หนึ่งครั้งหรือสองครั้งเท่านั้นเองนะครับต่อรายนะครับพอมีโปรแกรมพอมีพอมีคลินิกกายภาพบำบัดอบอุ่นเข้ามานะครับยอดการให้บริการต่อเคสก็จะเยอะขึ้นนะครับ สิ่งที่ท้าทายเราจะส่งเคสยังไงให้กับทางคลินิกกายภาพบำบัดอบอุ่นได้เข้ามาถึงตรงนี้นะครับทางสกลนครเองนะครับก็ได้พัฒนาแอปพลิเคชันตัวหนึ่งขึ้นว่า Smart ไอ เอ็ม ซี นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถที่จะส่งต่อผู้ป่วยนะครับส่งข้อมูลไปกับระหว่างโรงพยาบาลกับคลินิกกายภาพบำบัดอบอุ่นนะครับซึ่งทำให้เกิดการเข้าถึงของผู้ป่วยนะครับให้กับกายภาพบำบัดอบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับผู้ป่วยก็จะได้รับรับบริการมากยิ่งขึ้นครับ
ได้ไหมคะ ก็จะมีข้อมูลของคนไข้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ตรงนี้เลย อันนี้ก็เป็นการติดตามนะคะ เราก็จะมีการลง Barthel Index ทุกครั้งที่เราลงไปเยี่ยมบ้านเนาะเพื่อดูการเปลี่ยนแปลงของคนไข้นะคะ แล้วก็ส่งกลับข้อมูลนี้เพื่อให้ทางจังหวัดเก็บข้อมูลไปอีกทีหนึ่งนะคะ
เนื่องจากว่าคนไข้ ไอ เอ็ม ซี เนี่ยครับคือคนไข้ในกลุ่มของ stroke หรือในกลุ่มของอ่า บาดเจ็บทางสมองครับเขาจะมีระยะเวลาประมาณ หก เดือน ซึ่งเป็น golden period ในการฟื้นตัวของคนไข้ที่ไวที่สุดแล้วในช่วงนี้ครับ การที่เรามีคลินิกเอกชนเข้าไปครับทำให้เราสามารถทำได้ทันในระยะเวลาที่ยังเป็น golden period อยู่ครับ progress ของคนไข้ส่วนใหญ่ในในส่วนของทางคลินิกครับมีมากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่คนไข้สามารถ กลับไปใช้ชีวิตได้เกือบปกติครับอาจจะมีอ่า เล็กน้อยที่มีอาการคงเดิมหรือแล้วก็มีบางส่วนที่เสียชีวิตบ้างครับ อือฮึ อ่าระยะเวลาครบรอบสองปีปีปีนี้ครับ
ปีนี้ปีที่สอง
อ่าโดยเฉลี่ยแล้วครับทางคลินิกให้บริการในส่วนของเขตอำเภอเมืองเดือนละห้าสิบครั้งครับ โดยที่จะมีผู้ป่วยใหม่เดือนละแปดเคสครับผมอ่าโดยเฉลี่ยแล้วไม่ถึงครับ เฉลี่ยประมาณ แปดถึงสิบ ครั้งต่อเคสครับก็พอผู้ป่วย อ่ามี Barthel Index ที่ดีขึ้นเกินกว่า สิบห้า หรือบางเคสใกล้เคียง ยี่สิบ แล้วเราก็จะ ลดจำนวนครั้งในการให้บริการลงจากสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเป็นเดือนละครั้งอะไรครับแต่เราก็ยังติดตามอยู่ครับเนื่องจากปริมาณคนไข้มีเยอะ มากกว่า ที่เราจะทำได้หมดครับเราเลยต้องแบ่ง การทำงานออกไปใช่ครับทางสกลนครมีคลินิกที่ร่วมโครงการอยู่สามคลินิกครับของเราก็เป็นหนึ่งในสามคลินิกนั้นครับโดยที่เราจะใช้โปรแกรม Smart ไอ เอ็ม ซี จากคุณหมอพิชิตครับในการ อ่าดำเนินงานต่อจากคนไข้ที่ discharge จากโรงพยาบาลครับอ่าอุปสรรคปัญหาก็มีตั้งแต่การที่จะเข้าไป contact คนไข้ครับเนื่องจากผู้ป่วยในหลายๆเคสเลยครับเขาจะไม่รู้ว่าเขามีสิทธิ์ที่จะรับการ รักษาตรงนี้ครับซึ่งมันไม่มีค่าใช้จ่ายครับบางเคสอาจจะมีปัญหาทางเศรษฐกิจมีปัญหาเกี่ยวกับการเดินทางหรือมีปัญหาเกี่ยวกับอ่าสภาพร่างกายที่เขาสามารถเข้าไปโรงพยาบาลได้อะไรเงี้ยครับเขาสามารถติดต่อเราได้แต่เนื่องจากที่เขาไม่รู้สิทธิ์เนี่ยครับเขาจะเสียโอกาสนี้ไปฟรีๆครับซึ่ง ถ้าถามตัวผมก็เป็นจำนวนเยอะมากนะครับที่เขายังไม่ได้รับการรักษาจริงๆจังๆครับ
คือคนไข้อาจจะไม่เชื่อว่าคลินิกเอกชน ไปให้บริการได้
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตแนะนำแอปพลิเคชันนะครับ Smart ไอ เอ็ม ซี ของจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้เผยแพร่ไปให้ทั้งเขตสุขภาพนะครับ เจ็ด จังหวัดของเรานะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็จะมีเมนูให้เลือกนะครับ ว่าจะเข้าไปที่จังหวัดไหนนะครับ เราก็จะสมมติว่าเราจะเข้ามาที่ จังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งเป็น อ่า ซึ่งเป็นตอนนี้สกลนครก็จะเป็นศูนย์กลางของ Service Plan ไอ เอ็ม ซี นะครับที่เรียกว่า Focal Point นะครับ คือตอนนี้ของสกลนครมีการใช้ข้อข้อมูลเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นอันดับต้นๆของในเขตเรานะครับ ก็จะมี ผู้ป่วยที่เข้าสู่ระบบ นะครับ โปรแกรมแอปพลิเคชัน Smart ไอ เอ็ม ซี นี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็พัฒนาอยู่ในสองปีกว่าแล้วนะครับ ที่ใช้ตรงนี้ก็จะมียอดที่ใช้มากขึ้น โปรแกรมนี้สามารถที่จะบันทึกข้อมูลนะครับ ผู้ป่วยนะครับ ข้อมูลข้อมูลผู้ป่วยทั่วไปนะครับ ข้อมูลการวินิจฉัย การรักษา การกายภาพบำบัด การวางแผนการกายภาพบำบัดนะครับ รวมถึงการส่งต่อ ให้โรงพยาบาลต่างๆ รวมถึงคลินิกกายภาพบำบัดอบอุ่นของเราด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังตอบโจทย์เรื่องของการรายงานข้อมูลให้กับ ทางเขตสุขภาพ ทางกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับ ซึ่ง ซึ่งตรงนี้ถือว่า เราจะได้ทั้งสองด้านก็คือ หนึ่ง การส่งเคสให้กับคลินิกอบอุ่นด้วย แล้วก็สองคือตอบโจทย์ตัวตัวชี้วัดต่างๆของกระทรวงสาธารณสุขของเราด้วยนะครับ ก็จะมีรายชื่อคนไข้นะครับ เราสามารถที่จะ ส่งเคสนะครับ ครับ แล้วก็จะวางเห็นวางแผนการรักษานะครับต่างๆ แล้วก็ของเรา อนุญาตให้มีการบันทึกข้อมูลเป็นสหสาขาวิชาชีพนะครับ ตอนนี้เราไม่ได้ดูแลเฉพาะกายภาพบำบัดอย่างเดียวนะครับ ที่ที่จะเป็น วิชาชีพที่ดูแล ตอนนี้เรา ดูแลกันทั้งแพทย์กายภาพบำบัด นักกิจกรรมบำบัดนะครับ แพทย์แผนไทยด้วยนะครับโภชนากร เภสัชกร กายอุปกรณ์ครับ พยาบาลฟื้นฟูนักจิตอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเป็นสาขาวิชาชีพที่สามารถที่จะใช้โปรแกรมนี้ได้ทั้งหมดนะครับ
คลินิกลักษณะนี้นะฮะแนวโน้มจะเป็นไงครับในเขตแปดของเราครับ
ครับแนวโน้มเป็นการตอบรับที่ดีของประชาชน แล้วก็ช่วยลด ภาระของแพทย์ที่โรงพยาบาล ประชาชนได้ประโยชน์แน่นอนครับ การที่เขาได้รับการฟื้นฟูหลังจากที่มีปัญหาเนี่ย ชีวิตเขาดีขึ้น เพราะฉะนั้นแนวโน้มที่ทางเขตแปดจะพยายามที่จะทำให้ครอบคลุมทั้งเจ็ดจังหวัดให้มากขึ้นกว่านี้ครับ
เส้นเลือดในสมองแตกค่ะ โรงพยาบาลแนะนำมาค่ะ แล้วก็พี่เขาก็ติดต่อไปทางทางทางโทรศัพท์ค่ะ ก็ฝึกค่ะ ฝึกทำท่านั้นท่านี้ค่ะ แล้วก็จะบอกว่าแต่ละท่านะมัน ประโยชน์มันทำเกี่ยวกับอะไรมั่ง ช่วงแรกๆนะครึ่งซีกนี้กระดุกกระดิกไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็เดินไม่ได้ มือก็กระดุกกระดิกไม่ได้ค่ะ แล้วก็มารักษาอาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ฝึกเดินค่ะ เพราะว่าตอนแรกเดินไม่ได้ ฝึกเดินค่ะ เริ่มต้นจากการฝึกเดินค่ะ แล้วก็พอขาเดินได้ก็มาทำที่แขนค่ะ ดีโครงการนี้ดีมากเลยค่ะ ช่วยพัฒนา พัฒนาทางด้านทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ พี่เขาให้คำปรึกษา เกี่ยวกับบางทีแบบว่าเราเครียดเราอะไรเราก็ปรึกษาพี่เขาพี่เขาจะบอกแนะนำแบบ วิธีแบบหลายๆอย่างให้เลยค่ะ ดีมากค่ะ โครงการนี้
สุขภาพดีโอ้น้องพี่ต้องทำอย่าปล่อยให้ร่างกายถลำเราต้องทำทั้งกายทั้งใจ ถ้าร่างกายฟิตจะช่วยพิชิตโรคภัยสามสี่อจำไว้พี่น้องไทยจะแข็งแรงแต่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  นี่คือความมุ่งมั่นของสปส ร่วมกับสปสชเขต และคลินิกในโครงการของคลินิก
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง